สวัสดีครับ ผมนายเจริญศรีนาคผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลาดตากฟ้า ขอพบปะกับผู้ปกครอง เพื่อชี้แจงเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2564 ซึ่งอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับ ซึ่งในที่ผ่านมาตามกำหนดการเดิมที่เราจะเปิดเรียนก็คือวันที่ 1 กรกฎาคมแต่เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดในขณะนี้ในจังหวัดนครปฐมของเรา มีการแพร่ระบาดที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น ดังนั้น จากมติในที่ประชุม เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ก็ยังไม่อนุญาตให้โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนตามปกติที่โรงเรียนนะครับ จึงให้โรงเรียนทุกโรงเรียนในจังหวัดนครปฐมเนี่ย จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ ออนไลน์ไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย นะครับ จึงสามารถที่จะเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติที่โรงเรียนนะครับ ก็ ในช่วงนี้ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน การเรียนการสอนจาก โรงเรียนเป็นที่บ้านเรียนที่บ้านหรือ ให้ ปรับเปลี่ยนพ่อแม่ ผู้ปกครองนะครับเป็นครู นะครับทั้งนี้ทั้งนั้น ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้คุณภาพจะเกิดขึ้นได้ก็จะเกิดจากความร่วมมือกันระหว่างทาง โรงเรียนครูแล้วก็ผู้ปกครอง นะครับดังนั้นทางโรงเรียนจึงขอฝากนะครับ ผู้ปกครองในการกำกับในการติดตามนะครับการจัดการเรียนการสอนตามที่ครูได้มอบหมายให้หรือ การจัดการเรียนการสอนในออนไลน์นะครับซึ่งถือว่าเป็นงานหนักสำหรับ คุณครูที่จะต้องออกแบบ ในการจัดการเรียนการสอนซึ่ง ปัญหาที่เราพบก็คือศักยภาพความพร้อมของนักเรียนแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่า บางคนเนี่ยอาจจะมีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ มีความพร้อมที่จะเรียน ออนไลน์ได้นะครับแต่บางคนก็ ไม่สามารถที่จะ หาเครื่องมือเหล่านี้ในการเรียนการสอนได้ครูก็ต้องออกแบบอีกแบบหนึ่งเพื่อที่จะทำให้นักเรียนสามารถเรียนไปด้วยกันได้ นะครับแล้วก็เป็นภาระกับผู้ปกครองอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องคอยติดตาม นะครับให้เด็กทำงานส่งครู นะครับบางครั้งก็อาจจะเกิด ปัญหาเกิดความไม่เข้าใจกันระหว่าง ทางโรงเรียนกับผู้ปกครอง นะครับในการติดตามงานก็เป็นทางโรงเรียนก็รู้สึกเห็นใจ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับเราก็ต้อง ดำเนินการ นะครับซึ่ง ผมคิดว่า ทาง ผู้ปกครองส่วนหนึ่งนะครับอยากให้เปิดเรียนตามปกตินะครับเนื่องจากว่านักเรียนเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่มีใครดูแลผู้ปกครองต้องไปทำงาน นะครับแต่ผู้ปกครองอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ไม่อยากจะให้เปิดนะครับถึงแม้ว่าจะมีความมั่นใจในมาตรการการ ของโรงเรียนในการป้องกันแต่ว่า ยังไม่มีความมั่นใจเนื่องจากว่าบางคนเนี่ย เด็กบางคนเนี่ยไปรับเชื้อมาปุ๊บเนี่ยซึ่ง ไม่มีอาการนะครับแต่ด้วยพฤติกรรมของเด็กที่จะต้องมีการเล่นมีการ สัมผัสตัวกันอาจจะนำเชื้อ กลับไปบ้าน นะครับกลับไปบ้านแล้วก็ไปติดพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่บ้านนะครับซึ่ง หลายโรงเรียนที่เปิดที่ผ่านมาเนี่ยก็จะต้องปิดตัวไปนะครับตามที่เราเป็นข่าว นะครับเพราะฉะนั้น เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องปิด การเรียนการสอนไม่อนุญาตให้ นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนได้ตามปกตินะครับก็ขอความร่วมมือกับผู้ปกครองตรงนี้นะครับดังนั้นครูในแต่ละชั้น ก็จะตั้งกลุ่มไลน์นะครับ หรือมีการสอนผ่านสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น Google Meet นะครับ หรือไลน์กลุ่มอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ขอความร่วมมือกับผู้ปกครอง นะครับอาจจะมีการติดตามงานในบางส่วนนะครับครูก็อยากจะให้ นักเรียนได้เข้าเรียนกันครบทุกคนนะครับแต่ผู้ปกครองเนี่ย ก็ต้องมีภาระในการทำงาน นะครับจะกลับมาก็ยังจะต้องมาสอนลูกหลานของเราอีก นะครับถึงแม้ว่าเราจะจัดการเรียนการสอน ในลักษณะแบบนี้แต่ก็อยากจะให้มีคุณภาพ นะครับก็ขอความร่วมมือสำหรับความมั่นใจ ในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับผมก็ให้คุณครูทุกคนเนี่ย ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะได้ฉีด ทุกคนเนี่ยในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะครับในช่วงนี้ที่มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นี้นะครับก็เป็นไปตาม เหมือนเดิมก็คือเราทาง รัฐบาลก็ยังมีการสนับสนุนนะครับอาหารกลางวันนะครับแล้วก็นม ที่นักเรียนมารับเป็นปกติแล้วถ้านักเรียน เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะได้ มีเงินสนับสนุนค่าอาหารกลางวันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับจะต้องเป็นนักเรียนที่เข้าเรียนแล้วก็ส่งงาน นะครับถือว่าเป็นการเข้าเรียนแต่ถ้าเกิดคนไหนขาดเรียนคือไม่เรียนออนไลน์หรือไม่ส่งงานก็แสดงว่าไม่ได้เข้าเรียน นะครับก็อาจจะต้อง ส่งงานให้ครบติดตามงานให้ครบถึงจะได้ตรงนี้นะครับก็ ใน ตรงนี้ก็ฝากทางผู้ปกครองช่วยกันคอยกำกับติดตามงานของเด็ก นักเรียนบุตรหลานของท่าน ให้ส่งงานตามที่ได้รับมอบหมายนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับความร่วมมือกับพ่อแม่ผู้ปกครอง อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงสถานการณ์วิกฤตในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับแล้วก็เด็กนักเรียนนะก็จะผ่านภาวะวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะครับก็ในสุดท้ายก็ขอให้ปลอดภัยจาก เชื้อไวรัสโควิด -19 ทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ